สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแนวกินแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิม ต้มเส้นพี่น้อง มื้อนี้ต้มเส้น
สบายดีทุกคน
เครื่องเคียงพี่น้อง ผัก
อุ้ย อลังการมาก มาเป็นส่วนๆ เลยจ้ะ
ใบก็ได้
โหระพา อันนี้ อะไร ต้นนี้นะ
ถั่วพี่น้องเอ้ย
ถั่ว แล้วก็ อุ้ย สลัด
ผักซีด ผักซีด ผักซีดก็งามงามพี่น้องเอ้ย
อะไรคือผักซีด
ผักซีด บ้านเฮาเอิ้นผักซีด
เล่นมุกบ่ สลัดใช่ไหม
สลัดพี่น้องเอ้ย
อุ้ย แล้วก็มี
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง FC ทุกคน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
พริกสดแล้วก็มะนาว
บ่าวเบนเป็นหวัดยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย น้ำ น้ำ
เป็นหวัดเจ็บคอเป็นไข้นี่พี่น้อง แต่ก็สู้งานพี่น้อง บ่เคยหยุดลางานดอกพี่น้อง
ไอ้ตัวคิดอะไร
ต้มเส้นพี่น้อง แม่ปุ้งจัดการมื้อนี้ ตามใจแม่ปุ้งโลดพี่น้องเอ้ย โต สำมะปิก็มีพี่น้อง คนลาวนี่เขาเหลียวเห็นเขาฮู้เลยเด้พี่น้องเอ้ย ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอนี่พี่น้องนี่ มีกะปิคุยกับเขาเห็นเขาก็ว่า โอ้ย คน เพราะว่าส่วนหลายคนกรุงเทพฯ เขาบ่กินกะปิกับเฝอนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง สวยสดงดงามเลยทีเดียว กำลังจัดถ้วยพี่น้องเอ้ย กินถ้วยไผถ้วยมันคือเก่าพี่น้อง
อุ้ย นี่กระเทียมเจียว อุ้ย หอมอ่ะ
กระเทียมเจียวแล้วก็เส้นพริก อันน่ะ พริกเจียว
ยังไม่เสร็จเลย
รอพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ผูกแขน ผูกแข้ง อันผูกแขนผูกขาไว้อยู่บ่ อาบน้ำ
พิลึกพิลึก โอ้ย แต่แซ่บให้พี่น้องเอ้ย หอมตัวตัวเนาะ ก่อนเลยพี่น้อง
แพ้ฮู้
เส้นยาว
เหนียวนุ่มจ้า
แจ่วกระเทียม
อ่ะ ซอยกันตัก จังแล้วไว
อุ้ยอลังการมากก็เลือดสองก้อนใหญ่ๆอ่ะ
ลูกด่านยังกินบ่ไปเอิ้นคันบ่กินคนรักหมด
เออเออเออเอาว่ะ
บ่หมดดอกบ่ละลายนะ
หมดแล้ว
แม่
กินให้หมดนะ
ตามใจชอบกระเทียมเจียวพี่น้อง
ใส่กระเทียมเจียว
นะมาเบิ่งดูเบ้ แม่เจ้าเฮ็ดหยังนี่นะ
ข่อยบ่ใส่เลย
โอ้ยค่ะบ่ถ้วยนั้นบ่
มาเบิ่งดู
ข่อยบ่มักจ้ะ ข้างก็มาเจ้า เอา
ปรุงเป็นปรุงเอายกมาเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็นั่งเข้า นี่ เออให้ลุงจะดูข้างๆนี้เฮาแบบหน้าๆเลย เออบอยจะดูข้างๆสองสาม
ถ่ายแล้วบ่
อ้าว
ได้แล้ว
สบายดี มาจากทุกคน
จัดไปบ่นี่
มื้อนี้แม่น้องรักดากับ เมียบอยสิพางัด เอ อย่างต้มข้าวเปียก
แม่ปรุงพางัดพี่น้องมื้อนี้
อุ้ยมี อุ้ย
เอาจัด
ขอเปียกไหม
บานถ้วยหนึ่ง บานถ้วยหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกับบ่าวเบนคือเก่าพี่น้อง
มาเด้อมาเด้ อ
กินแบบบ่ปรุงอีก
เราไปอยู่ด้านนี้โซนนี้ยังมาทางนี้ก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ยผักอันนี้เนาะ
อลังการขนาดเลยมาเป็นสวนเลย
หิวเลยพี่น้องเอ้ยสั่นเลย
ยังไงตัวนี้ ฮะ เดี๋ยว อ่านกิน
มาเด้อ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สวนก็คือรถเมล์พี่น้องเอ้ย
มีกะปิ
อืม
ต้มใส่ก้อนเลือดพี่น้องกับหมูสับ
<laughs> ฮะยังแบบนี้ อืม เป็นเด้ น่ะ
มาเด้อพี่น้องทุกคนแซ่บแซ่บ
อ้าวอยากให้เบิ่งเนี่ย
แม่
กินบ่จุใจเลย
แม่ เต้นแค่นี้แล้ว กินข้าวก่อน
เดี๋ยวเมียกินผักพี่น้อง
กินข้าวก่อนวะ เลยอยู่ดีมีแห้งทุกคน
พริกสดค่ะ คุยกะปิ
แบบตัวละคำนะพี่น้องเอ้ย
คำหนึ่งเลย อืม
อืม เอาพี่น้องมาบัดนี้ อืม
ตู้เร็วบ่กล้าว่างพี่น้อง
คุยคำเนี้ย
คุยก็เลยสับสนหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อุ้ยอร่อยว่ะ
อันไหนอร่อย อืม มันบริกินที่มือคอย
เชียร์จนสมัคร อืม
ยังมีอยู่ในตู้เย็น
อย่าง
ยังมีอยู่ในตู้เย็น ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะได้เห็ดแน่นอนค่ะ
ยังบริกินที่มือคอยเค็ม คอยยังไม่ได้ว่าจบ อันนี้เห็นนะแซ่บ
แต่ก่อนเลือดกับหมูสับ เผ็ดแล้วบัดนี้กินมะเขือ
อืม แสบคอแสบจานเลยวะ
อืม
อากอย เผ็ดพี่น้อง
เผ็ด จำเอาพริกอัน พริกเลยเผ็ด
เจ็บกินแน่น
อืม
เอาบ่ โอ้
แซ่บบ่แม่ปุ้ง แม่ปุ้งบ่ปากบ่ติงกินอย่างเดียวพี่น้องแซ่บแฮง
แม่ปรุงแซ่บแม่ปรุง เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ เฮ็ดขายได้นะทำนี้
โอ้ย มันเป็นจังหวะ
เฮ็ดขายได้
มันเป็นหวัดพี่น้อง
ไปมาบ่อย
หืมมันซองหมากเลยเอาห้อนทองเลย
เบอร์สองค่ะ
นะ
จ้ำกะปิพี่น้องเอ้ยนี่
ซิกมาหาค่อยบ่เห็นบ่
หืม
จะลงซิกมาหาค่อย
โอ้ย
อืม โอ้ยอร่อย
ก็ดีเลย จะไอก่อน จ้าเขาจ้าครับ กินเยอะๆนะกินเยอะๆนะ เอาเศษมัน เอาไหม รถบัสลงดิ
บ่มีรถบัสดอกช่องเฮา
ฮะ
ถ่ายแล้วบ่มีรถบัสดอกว่ะ
บริษัทพวกดราม่านะลง รถบัสลงอ่ะลิ
เออพวกยูทูบเบอร์เฮ็ดหน่อยหนึ่งเขาก็เว้าแล้ว บางเทื่อ เฮาบ่ถึงขั้นเบอร์เนาะ คนเบิ่งแค่200-300
เปิดกล้องอยู่ว่าลุงอย่างว่า ว่าไปพูดก่อน
เอาพื้น
มาจากพี่น้องทุกคน อุ้ยแซ่บค่ะ
สอนกะปิ
<laughs> อ่อนกะปิ เอาหมูไหม
เส้นยังคือเก่าพี่น้องบ่แม่นกินเส้นบ่ได้พี่น้อง <coughs> กินแล้วจะไปนอนโรงพยาบาลพี่น้องเลยบ่จะกิน เคยไปนอนโรงพยาบาลย้อนเส้น
บ่าวบอยเป็นคนที่บอกกินเส้น
แต่ว่าตักให้หลายโพดพี่น้อง
เดี๋ยวบอยจัดการเอง
ในพุ่งบ่ทันมีอาการบ่เจ็บท้องเจ็บไส้กัน
บ่
ยังเรื่อย
นอนโลด
อยากเจ็บกลางเว้นดอกผัวบ่ออกไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเมียบอกว่าเจ็บท้องสิให้ป้าแล้วมาเบิ่งผู้อยู่ใกล้
ๆเราข่อยจะเบิ่งไปแล้วกันนาทีนั้น <laughs> เห็ดยังบ่ถึก เปิดถ้วยหนึ่งจนสิเบิด
หลอกตั้งขมับเลย
เผ็ดจัด
กินหลายคนแซ่บเนาะ
เหงื่อแตกเลยจ้ะ
มาก
กิน กินวะ สั่งกินลูกเดียวพี่น้อง อย่าให้เบิด
นี่หน่วยนี้มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย หวาน
มีหวานเยอะๆ กินดูดิหวานไหม
เออ คำเดียวโลด คือบ่าวเฒ่าละว่าแหละ ถ้ากัดอันเคิ่งหนึ่งมันเผ็ดแล้วอะ ใส่เบิดลูกเลย อ่ะ สิเบิดแล้วพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรนะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกทุกท่านเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชม จะน้อยหรือหลายก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำ FC ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าบ่สุภาพหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษนำเด้อทุกคน
พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี